สวัสดีค่ะทุกคน มาพบกับน้องชายเย็นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าไงชายเย็น มานี่มานี่ลงไปไหน ได้เวลานอนแล้ว นอนแล้วนอนแล้ว ไม่เล่นแล้ว มามานี่นี่นี่ นี่ขึ้นมานี่แล้ว นี่ นอนได้แล้ว จะเล่นทั้งวันไม่ได้หนูต้องนอน ได้เวลานอนพักผ่อนนะ เมื่อกี้เพิ่งออกไปเล่นเอง นะ ไม่ต้องมาทำตาหวานเลย ฮะ เมื่อกี้ออกไปเล่นมาแล้ว ได้เวลานอน นอนแล้ว เล่นพอแล้วเนาะ ดูหน้าตาเลยหน้าตาง่วงนอนแล้วน่ะ ไม่นอนได้ไงต้องนอน จะเล่นทั้งวันไม่ได้ เนี่ยเถียง เถียงเหรอ ดูดิดูตาจะหลับแล้วนั่นน่ะ นอนพักผ่อนก่อนเดี๋ยวค่อยออกมาเล่นใหม่นะ รู้เปล่าต้องมาทำหน้าเศร้าเลย ทำหน้าเศร้าเลย ไม่ต้องเลย ไปง่วงแล้วนอนแล้วนะ ชายเย็นง่วงนอนแล้วชายเย็นจะนอนแล้วใช่ไหม เออ <laughs> แล้วทำหน้า บน นอนแล้วเนี่ยได้เวลานอนแล้วเนี่ยหนูจะเล่นทั้งวันไม่ได้รู้ไหม แล้วซนด้วยหนูอ่ะซน ซนกว่าคนอื่นเลยใช่ไหม ไปนอน นอนนะ บ่นอะไร ไปกินน้ำกันไปนะไปกินน้ำไป นะไปกินน้ำ ไม่ออกมาแล้วเมื่อกี้เพิ่งออกมา กินข้าวกินข้าวก่อน กินข้าวแล้วค่อยนอนก็ได้อ่ะ กินเยอะๆจะได้อ้วนๆนะ มาขึ้นมานอนตรงนี้มานอนเปลนี่มา แล้ว นี่ขึ้นมานอนเปลเนี่ยเปลอยู่เนี่ย มาแล้ว ขึ้นมา แล้ว ทำหน้าเศร้า ทำหน้าเศร้าน่าสงสาร สัญญาเดี๋ยวให้ออกมาเดี๋ยวให้ออกมาอีกทีหนึ่งนะ สัญญาสัญญา แต่ตอนนี้หนูต้องนอนก่อน นอนพักผ่อนก่อนเล่นเยอะๆไม่ดีรู้ไหม ไป ไปนอนนะ <laughs> ทำหน้า <laughs> หนูจะได้โตไวๆไง จะได้โตแข็งแรงแข็งแรงไงนะ มา แล้วสัญญากันนะมาสัญญากัน ขอมือหน่อย ขอมือหน่อย ไหนไหนมืออยู่ไหน มา แล้ว ขอมือก่อน มือเหมียวอ่ะอยู่ไหนมือเหมียวอ่ะ มือเหมียวอ่ะเอามือมาแล้ว แล้ว นี่ เหมียว